นึกว่าตลาดวายไปแล้ว เพิ่งออกมาจากห้องพัก งั้นไหนๆแวะดู <laughs> แวะดูพลางๆ เขาเขาจะเก็บหมดแล้วทุกคน ดูดิมีอะไรขายบ้าง อันนี้เป็นของสดนะ เป็นปลาค่ะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน มีข้าวจี่ โซนด้านหลังจะเป็นอ่าพวกอาหารนะ ข้าวปิ้งข้าวจี่ ไม้เท่าไหร่ตัวนี้
ไม่ละสิบพันหมื่นกีบ
สิบพันกีบสิบพันกีบหมื่นกีบอ๋อขอบใจเด้อ
ยี่สิบบาทเจ้าเป็นเงิน
อ๋อ ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ยี่สิบบาท แต่ว่าถ้าเราจ่ายเป็นเงินกีบก็ประมาณสิบห้าสิบห้าบาทนะ ถ้าตีเป็นเงินเงินบาทนะคะ แมว แมว ทำไมแมวเก่าจังเลย <laughs> แมวเก่าจังเลยลูก แมว เต้วเต้ว <laughs> น้องแมว เก้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวดูตลาดเช้าพลางๆนะทุกคน ผ้ากันเปื้อนตัวเนี้ยน่ารักมากเลยนะ ประมาณเก้าสิบพันกีบ น่ารักจัง หมดแล้วอ่ะ เป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวย้อนกลับคืน เป็นกระเป๋า แฮนด์เมด แมวแมว แมวแมว แก้วตาทาสแมว ทำไมเก่าจังเลยลูกอืม อืมแมวเก่า <laughs> แมวเก่า ของแห้งของทะเลทุกคน อันนี้มะม่วง มะเอ้ยมะม่วง <laughs> ขนุนอบแห้งห้าสิบพันกีบก็ประมาณแปดสิบบาทนะ ราคาประมาณแปดสิบบาท ซอยที่พักแก้วตาก็คืออยู่ตรงนี้นะ เดินไปใกล้ๆเอง คิดว่าจะไม่ทันตลาดซะแล้ว เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เป็นปลา อันนี้เป็นแจ่ว น้ำพริก ปลาน้ำโขงอะทุกคน นี่ยังสดๆอยู่เลย โอ้ น้ำผึ้งป่า ถุงเท่าไหร่เลย
เออน้ำผึ้งน่ะ
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
เออถุงหนึ่งเส้นห้าจ้ะ
แสนห้าแสนห้า ประมาณสองร้อยกว่าบาท น้ำผึ้งขอบใจเด้อ บางทีไม่ใช่ไม่อยากถามราคานะทุกคน บางทีถามแล้วเราไม่ซื้อก็เกรงใจเขา ผักของชาวบ้าน ใหญ่อยู่นะเนี่ย จะเดินไปซอยไหนดี เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาซอยอีกซอยหนึ่ง เวลาก็ตามาเดินตลาดเช้าที่เนี่ยไม่ค่อยมาซอยนี้เลยนะ อู้ อยากกินน่ะ อยากกินอยากกิน เฝอข้าวต้มข้าวเปียก อ่ะเดี๋ยวขากลับมาเดินให้สุดซะก่อน ไปให้สุดซอยก่อน อุ้ย ปลาทูย่าง โอ้หอมจังเลย
เออเอาเลยนะ
อุ้ย
ปกรณ์แซ่บมาข้อ
นก
คิว อาร์ ค่อยเมาหมดแล้วมันส่งเลย
นก
คิว อาร์ บ่มีบ่มีแล้วบักสายห้าน่ะไปเปลี่ยนเส้นเอามา
ลังต่อ อุ้ย
อีปู่เราซื้ออันนั้นมา
ทุกคน
พูด นี่น่ะก็ครูห้าสิบลักอันแบบผู้บ่าวน้อยแล้วอันใกล้น้ำเที่ยวน้ำเที่ยวมาส่งคนละมาใส่ถุง
ขายนก โอ้ เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคนเขากำลังทำการก่อสร้างค่ะ โอ้ มีคาเฟ่ด้วย แก่นมะม่วงหิมพานต์สองแสนห้าหมื่นกีบ ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยบาทนะเนี่ยถุงเนี้ยเกือบสี่ร้อยบาท อันนี้หนึ่งแสนกีบขนุนก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท รถติดนิดนึง ขวามือก็จะเป็นทางไปแม่น้ำโขงนะ อันนี้ขายอะไรเนี่ย ข้าวปุ้น ร้านข้าวปุ้น อ๋อ นี่เป็นร้านข้าวปุ้น ข้าวปุ้นขนมจีน ของแห้ง น้ำพริกทุกคน เครื่องประดับ
บางคนกันพอดงได้โอ้อันนี้ตัวเอง ได้สบายอีกเลย
โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ยแก้วตาไม่ค่อยมาเดินข้างหลังนะทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นท่อนไม้นะ เป็นเครือไม้
เนี่ยมันบ่หมดโลกมันหมดตอน
อันนี้คือ อาหารจีนไหม อ๋อ อันนี้ไม่รู้อะไรทุกคน
ฮัลโหล
อันนี้เป็นเขียงหมูขายเนื้อ เนื้อหมู อันนี้น่าจะเป็นร้านเฝอ เฝอไหม ว่าจะเป็นร้านเฝอ อ๋อข้าวปุ้น นึกว่าเฝอ อ๋อเป็นร้านข้าวปุ้น อ๋อ มีผัก โอ้มีหลายแบบเลยทุกคน มีผักเครื่องเคียง มีเครื่องในหมูกรอบ เป็นร้านข้าวปุ้น เป็นเฝอด้วย เนื้อวัว หลวงพระบางเช้านี้ ที่แรกแก้วตาว่าจะไปวัดทำบุญแต่เช้าไม่ตื่นค่ะเหนื่อยมาก น่าจะเป็นพรุ่งนี้นั่นแหละ อันนี้คือคืออะไร ปากหม้อไหม น่าจะเป็นปากหม้อ
哎，干啥呀？对，跟马号一起的嘛。对对，往回走呢。往回走呢。
<laughs> น้องหมา อันนี้คืออะไร ขนมบ้าบิน
โดย
อ๋อขายได้ไหม
อันละสิบพัน
สิบพันกีบ ประมาณสิบห้าบาท ขนมบ้าบิน มีสองเตา ย่างแบบธรรมชาติ แล้วก็ย่างแบบเตาไฟฟ้า อันนี้เขาน่าจะลมควันหรือเปล่า
จะอีแปด อันละสิบพัน
อันอันเดียวคือกันป่ะแม่
เดียวกันลูก
อ๋อ คือกัน อ๋อเบิ่งเบิ่งแบบทอด
อันสิบพัน
แก้วตาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ทุกคน ปวดฟัน <laughs> อยากกินอยู่นะแต่ปวดฟัน กินได้แต่ข้าวต้มค่ะ ตอนเช้าๆ ตอนสายก็ไข่เจียว ยาวอยู่นะเนี่ย เส้นข้างหลังเนี่ยแก้วตาเดินไม่ค่อยถึงเลยอะ ครั้งแรกนะเนี่ย เพราะว่าที่พักอยู่ใกล้ น้ำส้ม สบายดี
โดยสบายดี
คั่วหมี่
แม่นคั่วหมี่คั่วข้าวปุ้น
คั่วหมี่คั่วข้าวปุ้น
โดยหน้าข้าวซอย
อ๋อ เดินดูก่อนแล้วค่อยหาซื้อของกินนะทุกคน ถ้าซื้อไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยมันถือลำบาก <laughs> โอ้วัด วัดอะไรเนี่ย โอ้มีไข่มดแดงด้วย อ๋อ เจ้าตาไม่รู้ว่าวัดอะไรนะ แต่ว่าไม่เข้าไปเพราะว่าแกเจ้าตาใส่กางเกงขาสั้น แต่ว่าเอาผ้าถุงใส่กระเป๋าไว้อยู่ ฟังเพลงเพลินๆไป ไข่เค็มแซ่บๆ แหนมหนึ่งแสนกีบ แหนมหมู ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะ
ตกกันยับแตกมาห้าร้อยตกกันอีแพงดอก
ของประดับสวยจังเลยอ่ะ โอ้ เป็นสร้อยอ่ะทุกคน สวยอ่ะ เป็นงานฝีมือ ข้างในอ่ะ สวยจัง นู่นเลย อ๋อ
Even the um, only hair we show. Yeah, only hair.
โอ้ มีฝั่งนี้ด้วย
ทำแล้วอีเมียนี่มัน เป็นยุคที่
ของประดับของประดับหมดแล้วทุกคน สุดทางแล้ว เดินลงไปก็จะเป็นร้านโจ๊กร้านข้าวต้มมาชื่อร้านประชานิยมนะ แต่แก้วตาจะไม่เดินไป <laughs> แก้วตาจะเดินกลับคืนนะ นักท่องเที่ยวฝรั่งฝรั่งเริ่มออกไปเที่ยวกันแล้ว เดี๋ยวเดินกลับคืนไปกินโจ๊กร้านข้างหน้ากัน แก้วตาจะเดินเร็วๆนะ เดินเร็วๆ เพราะว่าแก้วตาต้องรีบไป เช็คเอาท์ค่ะ เช็คเอาท์ที่พัก เช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมง ว่าจะซักผ้าก็ยังไม่ได้ซักเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย เกลือไหมหรืออะไร อ๋อ วัดโพนไซสนะสงคราม เมืองหลวงพระบาง มรดกโลก ขนาดสายแล้วนะทุกคน คนยังเยอะอยู่นะ รองเท้าแตะ
พูดอะไรก็พูดให้มันห้าว
ไข่แผ่น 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 เดี๋ยวพาเดินดูแบบยาวๆนะทุกคน <laughs> ทำเวลาทำเวลา แกงขี้เหล็ก ขายได้ไหนเลย เอาอันหนึ่ง ขอขาตังก่อนทุกคน นี่เลย ใจ น่ารักมาก เป็นกระทงน้อยๆ ประมาณสิบห้าบาทนะ เนี่ย ไม่รู้ว่ามีกี่ชิ้น น่าจะหกเจ็ดชิ้นมั้ง เดี๋ยวตาจะไปกิน กินข้าวต้มก่อน แล้วก็จะไปเก็บของออกจากที่พักนะ แก้วตาไม่ไม่กินเฝอทุกคน ส่วนมากจะเป็นเฝอเฝอเนื้อแก้วตาเลยไม่ค่อยกิน อันนี้ก็เป็นที่พักเหมือนกันค่ะ ที่พักโซนข้างหลังนี้เยอะมากเลยนะ ราคาไม่แพง คืนละร้อยนิดๆค่ะ เป็นห้องนอนรวมนะ
不知道，不认识。
โดย นกน้อย น่าสงสารจัง นี่ไง ถึงแล้วก็อาจจะกินร้านนี้นะ ต้องถามเขาก่อนว่าเป็นเป็นหมูไหม ข้าวเปียก เป็นหมูบะ
นี่เป็นนั่งบอกค่อย
เป็นเป็นหมูบะ
เป็นละหมู
เอาเอาถ้วยหนึ่ง
อ่า ลูกนอนอยู่แถวใดนี่
ใส่ใส่แต่อันนี้กับอันนี้
ไม่เดิมเส้นเซลโอกันนะจิเต็ม
ใส่ใส่ใส่แค่สองอย่างนี้เด้อ ร้านแบบดั้งเดิม หาที่นั่งก่อน เออ นั่งข้างในได้ไหม โอ้ เป็นร้านแบบวินเทจคลาสสิกมาก ในทุกคนข้างในบ้าน อ๋อ ขอบใจ เขาไม่ใส่ต้นหอมให้เราเหรอ เรานึกว่าเขาจะใส่แบบต้นหอมให้เราด้วย โอเค ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ขนมครกมีอยู่ห้าคู่นะทุกคน ห้าคู่สิบชิ้น ในราคาถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยก็สิบห้าบาท โอ้โห อิ่มแล้วทุกคนเมื่อกี้ กินไม่หมดนะ กินได้แค่นิดเดียว รสชาติก็ก็ได้อยู่ ประมาณสี่สิบสี่สิบบาทนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ถ้าเป็นเงินกีบก็ยี่สิบห้าพันกีบ เดี๋ยวเราจะไปซอยนี้กัน น่าจะเป็นซอยสุดท้ายแล้วแหละ เริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน เก้าโมงแล้วตอนเนี้ย เก้าโมงพอดี
แต่ว่าอันที่ด้านไหนผู
ขายเสื้อผ้ารองเท้า ขายมดแดง
เราไปเรื่อย
อ๋อ นี่คืออะไรเนี่ย บริการล้างเท้าล้างเล็บข้างใน โอ้โหดูบ้านสวยมาก เก่ามากทุกคน ข้างในอะโอ้โห อีกซอยหนึ่งก็จะประมาณนี้นะ ผักแบบสวยมากทุกคน สดๆเลยอ่ะ ขนมเป็นถุง
สามอย่างยางดัง มันขั้นขี ปวด พวกโบกินนางโอเคมันมีมันไม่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 เอา
ปลาทุกคน ปลาแห้ง
สีเขียวเลย
I think that's fish. เริ่มเงียบแล้วทางนี้โอ้หน่อไม้ มะละกอ เออเจ็บคอ
Three dollars. It's all dried fruit and
So three dollars.
Maybe uh dollar
โอ้ผักหวาน
พวกกระเป๋าให้เราบแล้วเรื่องเดียว
โอ้มีผักหวานด้วยทุกคน
ส่งกันให้ปิดมาเลย
เนี่ย
บัวพะโล
ผักหวานขายเนี่ยไหนไอ้
ที่สองห้าพัน
ขีดละเช้าหาขีดละประมาณสี่สิบบาท อันนี้เท่าไหร่นี่ในถุงนี้
เนี่ย
สองขีดประมาณแปดสิบบาท ห้าสิบพันกีบ อ๋อ ประมาณแปดสิบบาทนะในถุงเมื่อกี้ ดูชะอมเนี่ยโอ้ชอบกินมาก หน่อไม้
ค่อยระบุยากเลย
ตลาดเช้าหลวงพระบางก็จะขายประมาณนี้ทุกคน เดินออกไปก็จะกลายเป็นถนนใหญ่แล้วนะ เนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เงียบแล้ว เนี่ย ดูถนนใหญ่กันว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย ถนนใหญ่ก็ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เขาจะบูรณะปรับปรุงซ่อมแซม ไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นร้านอาหารหรืออะไรนะ เป็นป้ายรับสมัคร อ่า เป็นภาษาจีน อ๋อ รับสมัครคนงานก่อสร้าง อืม ก็จะประมาณนี้แหละ ข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขามาใส่บาตรตอนเช้าอะค่ะ เนี่ย ตอนเช้าๆเลยที่แรกแก้วตาตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะ แต่ไม่ตื่น <laughs> ง่วงมาก เดินทางมาทั้งวันเมื่อวาน อันนี้จะเป็นวัดใหม่ ชื่อเต็ม แก้วตายังไม่รู้เลยว่าชื่อเต็มชื่ออะไรนะ เนี่ย เริ่มแดดแล้วทุกคน เดี๋ยวแก้วตาจะเดินกลับไปยังที่พักเพื่อที่จะเก็บกระโปรงกระเป๋าแล้วก็เช็คเอาท์ออก เพราะว่าเช็คเอาท์ออกอ่าสิบเอ็ดโมงนะ ตอนนี้ เก้าโมง เก้าโมงยี่สิบแล้วอ่ะ เก้าโมงยี่สิบเดินไปเก็บของก็น่าจะ สิบโมง อาบนงอาบน้ำสิบเอ็ดโมงพอดี เพราะว่าจากที่พักเดิมไปยังที่พักใหม่แก้วตาประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะ แก้วตาจะเดินไปนะ คือแก้วตาจะพักอ่าที่พักวันละแห่ง เราอยากรู้ว่าแต่ละที่เป็นไงบ้าง
นี่ เอ็กซี ไหม
บอ นี่ไงป้าย ป้ายวัดนะ วัดใหม่สุวรรณภูมาราม อ๋อ นี่ไง เนี่ย โอ้ทุกคน <laughs> ทางขึ้นอ่าวัดภูศรีนะนู่นเลย นักท่องเที่ยวแบบอย่างเยอะเลย ที่แรกแก้วตาว่าจะขึ้นไปแหละหลังจบคลิปนี้ แต่ว่าไม่ไปดีกว่า โอ้ อันนี้คือแก้วตาจะถ่ายยาวๆตอนกลับไปถึงที่พักนะ เนนกำลังทำความสะอาด ใบเสมากำแพง โอ้
เออก็ปิดน้ำไหน
<laughs> จั๋ว จั๋วเขาเรียกว่าจั๋วนะ ถ้าเป็นเนนหรือเปล่า อันนี้คือเดานะทุกคน แก้วตาจะเอากระเป๋าไปเก็บแล้วค่อยเที่ยวนะ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้าง หลักๆคือจะเข้าไปที่พระราชวังแล้วก็ขึ้นไป อ่า พระธาตุภูสีค่ะ ยังไม่อยากไปไหนไกลเพราะว่าเหนื่อยอยู่ ดูต้นมะพร้าวเลย สวยจัง ร้อนตั้งแต่เช้าเลย นักท่องเที่ยวที่จะเริ่มเข้าไปเที่ยวก็เยอะมากเลยนะทุกคน ดูรถตู้นะ เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เลย ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็เกาหลี ในที่พักแก้วตาเมื่อคืนพักกันอยู่ประมาณสี่คนนะ มีแก้วตาเป็นคนไทย มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากฝรั่งเศส อีกคนมาจากญี่ปุ่น ผู้ชายนะ ผู้ชายอีกคนก็มาจากเกาหลีค่ะ สี่สัญชาตินะคะ นอนอยู่ห้องรวมกัน เนี่ย ทัวร์ โอ้ทางเข้าพระราชวังเขาเขาเข้าทางนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวดูราคาก่อน อ๋อเขาไม่ได้บอกนะ เขาบอกแค่ว่าห้ามขายของตรงนี้ อ๋อ เนี่ย ปรับไหมหนึ่งล้านกีบ สองล้านกีบ สามล้านกีบ อ๋อ ปรับเยอะเลยนะเนี่ย ไป เดี๋ยวเข้าที่พักก่อน
I saw those. I saw those.
แม่น้ำโขงนะข้างล่าง ที่พักแก้วตาก็จะเดินไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ
นวลมาค่อยกินดูบนไทยนะ
C'est ça, le fameux whisky machin là.
Alcool à cinquante.
ห้าสิบพัน
ป้าไม่อยากไปซื้อไม่อยากไปซื้อเลยเธอได้
เออ ไปเออที่เงียบๆไม่ใช่คนเหนื่อย เหนื่อยมาก ตรงไปเป็นแม่น้ำโขง เรือนพัก ออโรราโฮสเทล อันนี้ก็เป็นเรือนพัก เคยมาถามอยู่นะ อันนี้ก็เคยมาอยู่ Why not Why not La Villa จะมี จะมีสองที่นะ Why not La Villa แล้วก็ Why not Hotel มันเป็นเครือข่ายเดียวกันสาขาเดียวกัน โอ้ที่แรกอะจองนี่แหละชื่อชื่อชื่อนี้แหละ แต่สุดท้ายนู่นอยู่หลังวัดอ่าปูสีข้างหลังนู่น เดินไปตั้งไกลอะ แล้วคนปักหมุดในเว็บก็คือมาปักตรงนี้ไง โอ้ เนี่ยถึงแล้วนะ อาบนงอาบน้ำก่อนทุกคน โอเค ไปละบ๊ายบาย